สวัสดีครับ เชอร์รีฟ คาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Toyota Mighty X นะฮะ ตัวนี้ปี สามแปด โป่งหลังนะครับ นะฮะโป่งหลัง เครื่องแห้งๆ สวยๆ เลยนะครับ แอร์เย็นนะฮะ นี่นะจอดไม่มีหยดไม่มีเยิ้มครับ คานหน้าเดิมนะฮะ หน้าตาเดิมเลย ล้อแม็กเวลแท้ขอบ สิบแปด นะฮะ ใส่มาให้ด้วยนะครับ รถก็ มีร่องรอยการใช้งานนะครับผมมีรอยบ้างนะฮะ ภายใน แผงประตูสวยอยู่ครับ กระจกไฟฟ้านะฮะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะฮะ ภายในนี่ถือว่าสวยนะครับผมนะฮะเอกสารครบๆเลย ดูนะครับ ภายในก็ปูแม็กไลเนอร์มา เนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมเนี่ยเครื่องนิ่มๆเลยครับ ไม่มีไอไม่มีดังนะครับ น้ำวนดีๆเลยนะครับ เสียงเพราะๆเลยนะฮะไม่มีเสียงวาล์วเคกเลยนะครับ ข้างนี้หน่อยนะครับผม หาซื้อใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวน หรือว่าจะรับเหมาก่อสร้างนะครับเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเครื่องแน่นดีมากนะครับ ท่อนี่ไปเลดนะฮะ วัยรุ่นปากกล้วยนะครับเลดนะเลด เลดยันเสื้อเผาเลยนะฮะ เพราะๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเบิ้ลให้ฟัง ฟังเสียงนะครับ โอ้โห เสียงนี่หวานจริงครับไม่เห็นไหมไม่มีควันออกนะครับ ไม่ควันม้วนนะฮะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างฮะไม่ต้องไปทำเลยนะครับผมรถเซ็ตมาวิ่งดีๆเลยนะฮะยางก็ดอกยังลึกอยู่เลย แม็กนี่ใหม่เลยฮะ ใหม่สี่วงเงาๆนะฮะไม่เป็นขี้เกลือเลยนะครับ ครับสนใจก็ ติดต่อมานะครับผม ผมอยู่ที่ตำบลกลางดงนะฮะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่เดิมนะครับผม ศูนย์ แปด หกครับหนึ่ง หนึ่ง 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 เจ็ด แปด หนึ่งนะฮะยินดีรับใช้ทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีครับ